คะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม ในช่องลุงจุ๋มพาชมสวนพืชกระท่อมนะคะ เช้านี้นะคะเราก็พามารีวิวนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะหกโมงสี่สิบห้านะคะทุกคน เช้านี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตอนนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ อากาศ สิบเก้า องศานะคะทุกคน เราก็จะพามารีวิวนะคะ รีวิวบรรยากาศ สิบเก้า องศาของเรานะคะ เช้านี้สดชื่นมากเลยนะคะทุกคน นี่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกอันไหนต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่เลย วันนี้ก็อยู่ตรงด้านนี้นะคะ วันนี้แบบเออมารีวิวด้านนี้นะคะทุกคน นี่เลย สวนพืชกระท่อมลุงจุ่มนะคะ อยู่นครปฐมนะคะ นี้เราก็พามารีวิวนะคะ ตรงนี้ก็ใส่มูลขี้วัวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะมีต้นนี้ก็มีความงามนะคะ ทุกคน นี่เลย ก็สวนของเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็จะปลอดสารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคน แล้วก็รีวิวนะคะ นี่เลย บรรยากาศตรงนี้นะคะ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ ปลูกมาได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลย สวนกระท่อมลุงจุ่มของเรานะคะ เช้านี้นะคะ สิบเก้า องศานะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลย พามารีวิวนะคะ เป็นสวนพืชกระท่อมนะคะ อยู่นครปฐมนะคะ ทุกคน นี่พระอาทิตย์ยังไม่มาเลยนะคะ วันนี้ วันนี้เราพามารีวิวสดชื่นมากเลยนะคะ สิบเก้า องศานะคะ ทุกคน นี่รีวิวนะคะ รีวิวค่ะ รีวิว นี่ ถ้าด้านล่างนะคะ จะแฉะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแบบเออคือวัชพืชนะคะ คือต้นหญ้านะคะ ขึ้นแบบเออขึ้นเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ใส่ขี้วัวและขี้นกลงไปนะคะ แบบเออแบบเออแบบวัชพืชแบบขึ้นเร็วมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะแบบต้องใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ช่วยไล่แมลงอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบแมลงก็จะมาใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ได้กลิ่นน้ำส้มควันไม้ก็จะไม่ค่อยมานะคะ ทุกคน นี่เราก็พามารีวิวนะคะ รีวิวค่ะ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงไหนว่างเราก็จะพามารีวิวให้ชมนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ